เอาต่อครับโอ้เปลี่ยนกันทีละหน่อย กินน้ำก่อน <laughs> โอ้มื้อนี้แดดแจ่มมาเลยพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าไหมโอ้ตะเวนหน่วยห้าวอิหยังนี่ความหน่วยใหญ่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาน้ำกันเปลี่ยนกันกับไอ้เคยเนาะไทยได้คนละหน่อยไทยเมื่อยก็เปลี่ยนกันเข้าใจที่จะสบายในมือนี้โอ้ห้องเอิ้นใจที่มันมีเสียบรรยากาศแจ่มใสแต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแท้ฮ้อนบ่าแบบว่าขี้ฝ้ามันบ่บังแดด <laughs> มันก็เลยแบบแสบจะไหนอิหยัง
ปลา
อยู่ไสอยู่ไส
อันนี้สองตัว
อยู่ในไส
เพื่ออยู่ปากปาก
อ้าวแต่คือบ่เอามัน
จักเอาเจ้าจะจับเอาคุยคือจังมันเหย้าน้ำหมดจัก
โอ้ยปานิดอีหยังคือเป็นแนวนี้ <laughs> โอ้
โอ้ยปลานินอยู่เพิ่น
อีหยังอะดิ
ปลากันเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยบ่คือบ่คือโอ้ย <laughs> บ่คือโอ้หมานหมานหมาน
มันเฉยเนาะ
<laughs> บ่คือบ่ดีโอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยไอ้เคยไอ้เคยว่าไปตึกแหเอาอยู่น้องเอาปลามาใส่เป็นหยังพอได้ขุบเพิ่นว่าปลานอนตายอะไร <laughs> โอ้ตาหน่ายแต่สิเฮ็ดเพราะมันคือคือกับบ่คือซ้ำเอาไปปิ้งเห็นปลาข้ออยู่พี่น้องเห็นปลาข้อบางช่วงต้นปีน่ะมันอยู่แถวๆนี้แหละแต่มันจะอยู่ให้ได้แต่ว่ามันลงแล้วบ่จักมันลงไปแม่น้ำแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยโอ้ยแดดแดดก็ดิโอ้ดีแต่มีห่มก็กล้วยเย็นๆ เดี๋ยวเราไถให้นี่แล้วเราก็น่าจะขึ้นเนาะพี่น้องแล้วก็มื้อแลงเราจั่งสิลงต่อลงคาดนั่นแหละคาดก็น่าจะบ่เมื่อยส่ำไถเพราะว่าคาดมันแบบบ่หนักปานใดหั้นนะแล้วก็สิคะสิไถให้นี่อีกเดี๋ยวเบิ่งมื้อแลงสิได้อีกจักไร่พี่น้องคาดไว้หลายๆบาทเดียวเราก็มีเวลาอันนั้นนะเราก็มีเวลามาดกมาดำซอยกันเนาะเพราะว่าอันคันเราคาดได้หลายในมื้อเดียวเราก็มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นพี่น้องคันเราคาดไว้น้อยมื้อหน้าเราก็ต้องได้คาดคือเก่าหรือว่าสิคาดไว้หลายๆซะก็จ้างเขาเจ้ามาดำให้มันแล้วไวๆเนาะแล้วนาแล้วก็จักสิไปไสพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็กว่าสิมีคลิปถ่ายเนาะก็คันมีเวียกก็พอได้มีคลิปถ่ายนะคันบ่มีเวียกก็มันก็บ่มีคลิปถ่ายนอกจากแบบคลิปซื้อหั้นซื้อนี่มาเฮ็ดกินอยู่เรือนหั้นนะก็เลยว่านี่เดี๋ยวบัดมึงฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเดือนหน้า Bao souk ว่าจะขึ้นไปภาคเหนือหรือบ่ก็อันขึ้นไปแถวลองซอกลองซานนะไปหาหลิ้นกับเอื้อยอูหรือว่ายูทูบเบอร์แถวๆพู้นแหละคันแบบว่า Bao souk แล้วนาไวก็สิแบบเฮ็ดคอนเทนต์ไปหาเลาะดำนาซอยยูทูบเบอร์หลายๆคนหั้นนะพี่น้องแบบคือว่าไปแวะเจ๊อำมาลาบ่จั่งซี้นะไปแวะเอื้อยอูบ่อันคันว่าอันนี้เอื้อยดีมก็ไปแวะเอื้อยดีมก็ได้เนาะคันว่าเลาว่างเพราะว่าเรารู้จักก็หลายคนอยู่พี่น้องคันแบบผู้ใดว่างเราก็ไปหลิ้นติดตั้งออกทัวร์แบบนั้นก็ม่วนคือกันนะพี่น้องไปหลิ้นนำกันเนาะคันเราแล้วก่อนหมู่ก็คักเสยหั้นติเจ้าเออไปพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนกันทีละน้อยเนาะโอ้ขี้ฟ้าสาดงามเบิ่งไหมขี้ฟ้าสวยมากไปเดี๋ยวสิซ้อนคันเองยังอีกหลายเติบแล้วนี่อีกสองสามเหาะพุ่นแล้วพี่น้องไถนานี่มันสิเมื่อยแบบอ่าคือแบบเราต้องใช้ความอดทนพี่น้องซ้ำมันสิทั่วเนาะเพราะว่ามันไถไปทีละคลองทีละคลองหั้นนะเราต้องให้มันทั่วคันเราไถข้ามก็บ่ได้อีกแล้วมันสิแก่นคนดำสิเจ็บโป้มือพี่น้องสิได้เฮ็ดข้าวปุ้นอีกแล้วนี่พวกนี้เป็นว่าปีเราหัวปีถอกเอาไปซะนี่เป็นต้นกล้วยเต็มอยู่ถอกเอาถอกเอาโอ้ยส่ำสิกินพี่น้องหน้างามเดี๋ยวลงซ้อนคันกันเปลี่ยนไอเส้นก่อนเอาแบ่งหน้าบ่ครึ่งเนาะมันก็เลยแบบต้องกลับมาซ้อนกัน มาเดี๋ยวจะเปลี่ยน โอเค
ผู้ไทยเขาก็ไปแต่ทางนี้ปะ
บ่ฮู้มันธรรมดามันเกี่ยวกับมันน่ะมัน
อันนี้เนาะอันนี้ก็
อืม
ลอยแหละ
แม่น มา เดี๋ยวเราสิซ้อนคันให้แล้วก็ให้มัน แล้วเนาะเพราะว่าซ้อนคันคือหยังแบบอ่า ดินที่มันอยู่ติดแคมคันนาหั้นนะเราต้องยกไถตัวนี้มาใส่ช่องนี้เนาะแล้วก็ อัน อันนั้นนะไถเดี๋ยวสิให้เบิ่งดอก เจ็บส่ำใดต้องทนกำกืนกับเธอฝืนใจกัน ย่ำยีเข้าไปเพราะปานของเฮีย <laughs> มาแบ่งหน้าบ่ครึ่ง กลับหลังเอาโทษ
เราจะซ้อนคันเหรอ
ซ้อนคัน ใช่ใช่
โอ้พอดีหุ่มเลย
วิธีซ้อนคันแบบนี้น่ะ
วิธีซ้อนคันเหรอ
ใช่
เมื่อเช้านี้ฉันซ้อนแล้วนะเกือบรถไถปีน
ซ้อนยังไงให้รถไถ
รอนี่เด้มันขึ้น
เขาจะง่ายจากที่นี่ไม่ใช่บ่อนนี้เนาะสอนคัน ได้ไหม ซ้อนแล้วมันเป็นยังไงเหรอ เราต้องค่อยๆซ้อนเพราะว่า คันนามันจะขาด
คันนาโอ้ยคันนาใหญ่อยู่
แล้วก็ค่อยๆไปทีละน้อยไง
ผมนี่ ซ่อนจักรอบ
อ่าถ้าจะให้ดีซ้อมสองรอบ
เห็นหรอ
หรือว่าขันนี้ก็รอบนึงก็ได้แต่ว่ามันสิ สิบ่งาม สองรอบก็ดีคือกัน บางทีเราไปบ่หมดเลย
ฝนมาตกแน่นอ
รถก็ดีแล้วมันเย็น
อืม
มันยากแต่บ่อนเขาอ้วน ยกน้ำเวลาอ้วน ส่วนอ่าแถวนี้เขาเอายกมาขุดนะ
มันวนเขาบ่ได้ละเด้ มันสุดล้อแล้วเนาะ
แม่น ขนาดนี้มันก็เมื่อยเอง
นี่เด้คอยซ่อน <laughs>
เพราะว่าอยู่กันหน้าจนมุ่น
ไวเนาะมาไวแฮงนะเจือดขึ้นเลยนะเจ้าดีโอตายถึงพ่อเฒ่าให้ได้แน่
ถ้าต้องค่อยๆไปมันจังเกิดจังบ่เมื่อยเฮาเอง
โอ้มีแต่หนามมองนี่
นะหอมนี่ก็ได้คือกันพอดี
เอ๊ะโอ้ย
น้ำหลายเนาะ
น้ำลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปแปลงให้นะเด้
ตัวไหน
ถึงให้ได้แต่จ้ะคันไถนาขาดนั่น <laughs>
ฝันไว้ให้บักใหญ่เนาะซ่อนสิไทยแหละ
เออ
ไทยนี่มันไทยละเอียดเด้บ่คือไทยหุดไทยหุดมันไทยสิไทยก็ได้
เออ ไอ้ฝ้าวบ่ได้เนี่ยคันว่ายางให้หนึ่งกับประมาณฮอดคำบ่อนไปกลับ
เนาะ
อืม
น้ำนี่คือน้ำ
เด้อลูกสาวมาแล้วไปดีป้าลุงนะที่ลูกเฮ้ยมาแนมฮอดกล้อง
พอดีมันมันพอดีงาม
ให้ผุนต่อเลยบ่บัดนี้
ฮะพักก่อนเมื่อย
พักพักก่อนเนาะสำนี้กระดำบ่เบิดดอกเนาะ
บ่เบิดดอก
มือละส
แรงจังต่อกับตัวนี้
ตอนเที่ยงเฮาจนขาดเนาะ
มื้อแลงเราต้องใช้ตัวนั้นก็ได้หรือว่าใช้อีกให้หนึ่งก็ได้คือกัน
มันสีดำเลยบอกคือจังได
แม่นมื้ออื่นพู้นแหละ
โลกาไว้ซื้อเนาะ
แม่นโอกาสเตรียมไว้มื้ออื่น
โอ้ยคุ้มรถไถบ่เป็นนี่ซ้อนคันยากอีหลีเด้
แม่นข้อยสอนทำอิฐยังเมื่อย
แม่นโอ้แบบ
ตอนบ่เคยสอน
มันมันมันสิขึ้นคันไถนาอย่างเดียวนะแต่บัดนี้พอเฮาหักกลับมาปุ๊บมันก็จมบัดนี้พานมันก็จมบัดนี้
เราต้องโยกเราต้องน้ำที่เราก็เลย
เออ พอเฮายกยกปุ๊บคันเฮากำบ่ทันขึ้นคันไถนาเลยเด้
แม่น
ครั้งแรกเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มาดอกลูกแต่ปาน
มาปานก็บ่ฮ้อนดอกสบายดีป่ะลูกนะ
จะคือบ่ใส่หมวกมาลูกสบายดีป้าลุงนะสบายดีป้าลุงนะเด้อจ้ะเฮ้ยเพิ่นยิงขนาดอือจุบก่อนจุบแน่ คิดฮอดคูโบตาเด้คิดฮอดเด้คูโบตาอยู่เฮือนไหม
เอามาไทยเนาะคือจะขับเนาะ
เออ ปั่นหุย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 ไปโลดหญ้าซ้ำนี่โอ้ย
สบายเนาะ
เออมูนเอเล่ให้มือเศร้าแห่งไทยยาก
ผักบุ้งบ่
จักผักบุ้งเนี่ยจักหญ้าเนี่ย คอยจนเจ็บอันบ้าเบิดมื้อเช้านี่
หญ้ามันหลายให้ซุ่มน่ะสิไปสบายอยู่
เออ ถ้าซุมนี้สิง่ายอยู่นี่มันบ่มีหญ้าหลายนี่ ให้ถึงมันเจริญ เจริญวิตามินเด้
เออ
มี
วิตามินมันหลายเนาะ
เออมีแต่อันหยังจักต้มปลาแกงไก่แน่แล้ว ยังกระสาดลงแต่ให้หั่นเนาะ
มา เดี๋ยวเอาอีกห่อหนึ่ง
<laughs> โอเค
พ่อกันก็ได้พอ
พอบ่ เขาว่ากองเพลลั่นนี่ปลาแล้วได้เขาว่า
แม่นบ่
เออ
ไปไว้ให้นะก็ที่
มันลั่นละได้ลั่นโดนละได้ <laughs> โอ้ยเห็นบ่อีแป้งที่มันมัดกายางเลยบางยานี่ <laughs> กองเพลลั่นละเด้
เรียบร้อย
ร้อย เขาเจ้าบ่มาเย็นแม่นใจขาด
ฮ้อนบักอันนั้นให้บักง่ายมันเนาะ พี่น้องเอ้ยไป
มื้อเช้านี่กัดลิ้นเลย
โอ้ หัวใจจะวาย ไปขึ้น
ให้มันใหญ่หรือมันทะนี
ปลาเขาเลย
เอ้า
<laughs>
<laughs> คอยวี
มันสีเน่าได้ฮะ
คอยวีขามฟากไปแล้ว
อ้าวแม่นบ่
<laughs> มันลอยได้เลยอะ
อะไรอ่ะ พี่พี่ทิม เดี๋ยวอะไรพี่น้องหน้าเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง กะเพิ่นได้จักมัดเลย ให้ใหญ่เกิน
ให้ไง
คันไทยหูถ้ามันบ่เมื่อยมันเพราะว่า
มันบ่ได้ละเอียด
เออ
ใส่พอหยาบเลยคือ
เฮาไทยมันหลุดตุดเตียดไปก็แล้ว
อันนี้เขาว่าค่อยๆถากเอาเทื่อละน้อยเทื่อละหน่อยอยู่ไว้ก็บ่ได้ไว้พันสิทิ่มห้องอีก
ไทยพอกบมัน คันเฮาถิ่มห้องมันก็ คนดำก็
ดำง่ายอี
โปะมือหักโปะมือแตก
โอ้มือข่อยแตกล่ะ
จะมือโฟงเนาะ
เออมันกำดูว่ะ
แม่น
บางทีมันข่อยปวดแล้วตอนนี้ยังไปใส่ถุงมืออยู่
คันเฮากำดูมันก็
แสบเบิดล่ะ
มือเฮาก็โฟง มันฮ้อน
มันยังบ่ชินบ่ แต่ว่ามือด้านล่ะเด้นี่
แม่น <laughs> ธรรมดาเราเฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบเริ่มมื้อทำอิฐหั้นนะ
อืม
คันมื้อต่อไปมันก็แบบอันนี้
มันไร่ใหญ่จั่งซี้มันต้องเฮ็ดห้องเต้นั่งเป็นหยังเรา
ห้องเตะ
อืม
เฮ็ดแท้
นั่งขับไปโลดเนาะเร่งแรงบ่ได้อีกพ่อเฒ่าฮ้าย
<laughs>
<laughs> เร่งเด้มันต้องได้เร่งแน่เนาะรถแฮงเต้เนาะมันแนวเรานั่งให้เนาะ
เออ เออ เดี๋ยวมาเบิ่งกะพี่น้อง พี่น้องว่ากะงามงามเพิ่นว่า
งามบ่
อืม
อีหลีบ่
งาม
อืม บ่งามจั่งใดเนาะหว่านแต่หม้องเก่า
<laughs> เพิ่นรู้ๆใส่จักมัดปะสิ
ร้อยหนึ่งหามที่ร้อยเจ็ดมันลงช่วย
โอ้ได้ร้อยหนึ่งสองแสนกีบพู้พี่น้อง
งามบ่กาข้อยงามบ่
งามงาม งามคือเจ้าของ
เออ
สิแต่กะลกสำบายเนาะ
เออ ใช่ก็พี่กาย
ง่ายอยู่ดอก
ให้ก็ปีกายปีนี้
ใช่ไรสืบเลย กะอันนี้ ลกก็ง่าย ใช่ก็พี่กาย บอกข้างร่วมจะเช้าของเทียเอื้อสองเหรอ
มันฝนบ่ตกหับมันแหน่ตอนหว่านมันก็เลยครับ
แม่งทำ เขาก็ว่าอายุใส่ผู้อย่าเขาบอกเอางานเขา มันหักมัน
มันห้ำอยู่ มันห้ำอยู่รอบหนึ่ง มัน
คนบ่
อืมมือมือว่านปุ๋ยอะมันห้ำอยู่มือหนึ่ง
บ่ว่าตอนเราหว่านใหม่ๆฮะ
อืม
ตอน ข้อยว่านสองรอบได้ปุ๋ย
บ่
รอบแรกมันก็ห้ำเด้
อืม
คันดินมันแข็งมันก็ลกสบาย
มือว่านข้าวกะว่านกล้ากะ ห้ำคือกัน ตัวเนี้ยห้ำคือกัน
อากาศงามกว่าปีกาย
อืม
กับเมืองเขาเรือกะอันเขาเรือน
แม่น
การกวางมันบ่อยากมาเขาเป็นเขาบ่ฮะ
โอ้จะเป็นวินไป
เอา
ขึ้นไปเฮาหากินข้าวเพล มื้อแลงจั่งต่อขาดมื้อแลงนี่
แรงขาดบัดนี้
ยังขุดแจอีกแล้วฮะ
อันนี้ก็ขาดรถเป็นยังไง บ่มีหยัง
พอดี พอดีหัวมือแตก
<laughs>
สิปักบ่ได้
ให้นี่มันง่ายอยู่ ให้
เราต้องเอาจกลงมาขุดแจมัน
นี่เนาะ
แม่น
เอาสุดแก่มันบ่
ขุดตัวเราไถบ่ได้หั้นเด้ขุดให้มันเป็นอันนะ เป็นแบบขี้ไถหั้นแหละเลยต้องเราถึง
เฉพาะสมหมู่ดำนาจังยานหมู่แก่เนาะ
แม่น แบบบางคนเขาไถ เขาสอนคันบ่ดีแฮ่งคักบัดมันปักบ่อยู่หั้นเด้
อืม
ข้าวมันก็พุ ข้าวก็พุกาก็พุ ป๊าดที่โธ่
อันนี้ให้
แต่แต่มันแห้งอะเด้
ให้นี่ก็เจริญหญ้าขนาดให้
เออ
เขาแบบ
ให้นี่มันเข้า
เขาไถเทื่อนึงแหละนี่เนาะนี่ยังว่าหน่อยเด้นี่เนาะตอนแรกแห้งหลายเนาะ
มีแต่เข้า แม่น ข้าวนาแซงหั้นเด้พี่น้องมันป่งขึ้นมา
ปลาไว้ก็สิเป็นหมากบ่จัก
เป็นแต่ว่ามันสิบ่งามปานใด บ่คือข้าวตัวเราอันนี้
ให้นี่แห้งคัก
<coughs> ทางไหนทางนี้บ่
หญ้า อืมไปทางนี้ก็ได้
พอได้ได้ยังทำมันนี้ มันย่างมัน
<laughs> สอนกันจนหมุนเบิด
เอารถมาอยู่เอารถมาอยู่หั่นฮะ
โอ้ ป้ากินคณะเบิด <laughs> อีหยังอันนี้เขาสิดำได้อีบ่นี่ <laughs> ปาดิโต
จะได้ที่ดำได้แนวนี่
บุกน้ำผักบุกมันสิติดอีก
คณะเห็นคณะน้อยนี่บ่มีคณะแล้วนะเพิ่นสิไถเอาเบิด <laughs> ข่อยไถตอนจังหน่อยก็จังซี่ละตอนไถใหม่ๆก็ประมาณนี้เลยมันแบบมันครึ่งยากรถไถนะเราต้อง
มันคือยากอีหลี
เราจับจังหวะอันบ่ทันได้
มันครึ่งบ่ได้ขึ้นทางในหน้าอย่างเดียว
ว่านี่คือบ่ลงเฮ้ยตอนแรกตัวขาดผู้เดียวได้เออนั่นแหละ
ไปสวน
เฮ้ย
ไปสวนอีกแล้ว
ธุรกิจมันเพิ่น อินดี้อินดี้อินดี้เอ้ยอินดี้เอ้ยโอ้บ่ได้ไปลิ้นน้ำบักกันนะเนาะบักลักกี้ อ้ายอ่ะมาหอมหน่อยมาหอมหน่อยมากอดกันหน่อยดิเฮ้ยจุบะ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 โอ้ยจุบะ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 โอ้หอนบูบูนินอันนี้ไปอาบน้ำให้มันก่อนไปไปอาบน้ำกับกูปะไปไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำหนอไปอาบน้ำเนาะมันอ้วนตะหักเลยมาตัวนี้เอ้ยสิไปใส่อยู่ด้วยกันก่อนโอ้ยอย่าเรียกดิละเฮ้ย